สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับ พบกันอีกครับกับ แนวทางชุดตัวเลขดับ ประจำงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2564 นี้ เริ่มที่ชุดแรกนะครับเป็นผลงานของแอด Chanaphoon นะครับเลขดับบนงวดที่ผ่านมาให้0ดับบนนะครับพอผ่าน วันนี้แอด Chanaphoon ให้ตัวเลข6นะครับไม่มา110หน่วยบน มาตามต่อกันที่เลขดับล่างของแอด Chanaphoon กันต่อ วันนี้แอด Chanaphoon ให้ตัวเลขดับหลัก10หลักหน่วยล่างคือเลข7นะครับ และนี่ก็คือผลงานงวดที่ผ่านมานะครับของแอด Chanaphoon สำหรับชุดแนวทางชุดตัวเลขดับล่างนะครับงวดที่ผ่านมาแอด Chanaphoon ให้6ดับล่างก็ผ่านครับ มาดูแนวทางชุดตัวเลขดับล่างสนิทเลยนะครับคำนวณทั้งใหม่ทั้งเก่านะครับย้อนหลังไป201งวดนะครับที่ผ่านมายังไม่ผิดนะครับ วันนี้คู่ดับสนิทล่างนะครับของหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์มี 04 07 13 16 25 31 34 40 43 52 59 61 68 70 86 89 95 และก็98มาดูผลงานชุดตัวเลขดับบนของแอดหญิงนะครับกลุ่มหวยรัฐบาลคนปีใหม่ เลขดับต้นฉบับ นะครับดับบนวันนี้ให้ตัวเลข2มาดูเลขดับหลัก10บนของแอดหญิงครับ งวดที่ผ่านมาแอดหญิงให้7ดับหลัก10บนนะครับผ่านวันนี้แอดหญิงให้ตัวเลข3นะครับตามสูตรไม่มาหลัก10บน ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นตัวเลขดับหลัก10บน ต้นฉบับของแอดหญิงนะครับกลุ่มหวยรัฐบาลคนปีใหม่นะครับดับหลัก10บนสูตรนี้ก็ได้ตัวเลข3เช่นกันครับ มาดูกันที่แนวทางชุดตัวเลขดับล่าง ดับต้นฉบับของแอดหญิง นะครับกันบ้างวันนี้10หน่วยล่างแอดหญิงให้ดับคือตัวเลข7นะครับ มาดูแนวทางเลขดับของแอดนัทกันมาครับจุดแรกครับดับหลัก10หลักหน่วยล่าง2สูตรนะครับได้ตัวเลขเดียวกันครับคือตัวเลข2มาดูต่อที่เลขดับเฉพาะหลักหน่วยล่างของแอดนัทอีกสูตรครับ2ตัวเลขครับดับหลักหน่วยล่าง3กับ0มาดูเลขดับหลัก10หลักหน่วยบนของแอดนัทครับ ได้ตัวเลข2ตัวเลขครับดับหลัก10หลักหน่วยบนคือ0กับ3มาดูต่อที่เลขดับเฉพาะหลักหน่วยบนของแอดนัทกันบ้างครับ วันนี้ทำได้2ตัวเลขนะครับสูตรนี้คือตัวเลข0กับ2เป็นตัวเลขดับหลักหน่วยบน มาดูแนวทางสูตรตัวเลขดับหลัก10บนแอดนัทกันต่อเลยครับ2ตัวเลขสูตรนี้ดับหลัก10บนคือ2กับ7 มาดูชุดตัวเลขดับหลักร้อยแอดนัทครับ วันนี้2ตัวเลขนะครับตามสูตรได้ตัวเลข6กับตัวเลข7ไม่มาหลักร้อย ส่วนชุดตัวเลขดับทุกหลักบนของแอดนัท วันนี้ให้2กับ0ดับทุกหลักบน110หน่วยบนนะครับไม่มี2กับ0ถ้าสูตรยังเดินดีอยู่ก็ ตัวเลขก็จะเหลือน้อยลงเต็มทีแล้วล่ะครับ มาดูแนวทางของแอดหมูอรไทยกันบ้างครับเลขดับบนทุกหลักนะครับ110หน่วยบนแอดหมูอรไทยให้ดับ0กับ8ส่วนชุดตัวเลขดับเฉพาะหลักร้อย แอดหมูอรไทยให้ดับ1กับ0ไม่มาหลักร้อยนะครับงวดนี้ ก่อนจะไปดูเลขดับชุดต่อไปก็อยากจะให้ดูชุดตัวเลขดับของแอด Chanaphoon กับเลขดับของแอดหมูอรไทยนะครับเฉพาะล่างนะครับ เป็นชุดศิษย์พี่ศิษย์น้องนะครับดับ2 4แล้วก็7นะครับที่เหลือก็มี0 1 3 5 6 8 9จับคู่2ตัวล่างมี0 1 0 3 0 5 0 6 0 8 0 9 1 3 1 5 1 6 1 8 1 9 3 5 3 6 3 8 3 9 5 6 5 8 5 9 6 8 6 9 และก็8 9นะครับก็ลองดูว่ามีชุดตัวเลขตรงใจกับท่านผู้ชมเลือกไว้หรือเปล่านะครับ บ่อยครั้งนะครับที่เลขดับศิษย์พี่ศิษย์น้องตัดดับออกแล้วก็เหลือ ชุดที่ประกบคู่ให้มีเข้านะครับ มาดูกันต่อครับกับแนวทางชุดตัวเลขดับหลักหน่วยบนสูตร A ของแอดญ้ออินเตอร์นะครับงวดที่ผ่านมาให้9กับ0ดับหลักหน่วยก็ผ่านนะครับงวดนี้ ได้ตัวเลขตัวเดียวกันครับดับหลักหน่วยบนคือตัวเลข5ครับ มาดูกันต่อกับเลขดับหลัก10บนสูตร A ของแอดญ้ออินเตอร์กันบ้าง งวดที่ผ่านมาให้2 1 และก็0ดับหลัก10บนก็ผ่านงวดนี้3ตัวเลขดับหลัก10บนมี7 4 และก็8มาดูเลขดับหลักร้อยบนสูตร A ของแอดญ้ออินเตอร์กันบ้างงวดที่ผ่านมาให้2กับ3ดับหลักร้อยบนนะครับสูตร A สูตรนี้ก็ผ่านครับงวดนี้ให้ดับหลักร้อย นะครับมี7กับ1นะครับไม่มาหลักร้อย มาต่อกันด้วยเลขดับ3ตัวบน ตรงโต๊ดนะครับ ของแอดญ้ออินเตอร์นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ3ตัวบนออก935ก็ปรากฏว่าสูตรนี้ผ่านนะครับ มาดูต่องวดนี้ดับ3ตัวบนตรงโต๊ดของแอดญ้ออินเตอร์ครับมีชุดตัวเลข3ตัว บนตรงโต๊ดคือ0 2 8 1 2 0 2 3 2 3 5 5 4 8 0 5 2 8 6 7 0 7 3 7 8 0 0 9 8 0 0 7 8 1 7 5 2 8 2 3 0 0 4 3 0 5 7 3 6 2 0 7 8 2 8 5 0 และก็935 มาดูแนวทางชุดตัวเลขดับล่างสูตรนี้ของแอดญ้ออินเตอร์กันบ้างครับ งวดที่ผ่านมาให้4ดับทุกหลักล่างก็ผ่านครับงวดนี้ให้ตัวเลข9ดับทุกหลักล่างครับ มาดูต่อที่แนวทางเลขดับแต้มรวมล่างนะครับของแอดญ้ออินเตอร์ งวดที่ผ่านมา4ตัวเลขแต้มรวมล่างนะครับก็ ดับจริงๆครับตัวเลขแต้มรวมล่างงวดที่แล้วได้9นะครับงวดนี้ดับแต้มรวมล่างมี3 7 1และก็1นะครับก็1ซ้ำกันก็จะเหลือเพียงแค่3ตัวเลขแต้มรวมล่างนะครับคือ3 7และก็1มาดูต่อที่แนวทางเลขดับทุกหลักบนของแอดญ้ออินเตอร์ งวดที่ผ่านมาให้0ดับบนก็ผ่านวันนี้ให้ตัวเลข3เป็นตัวเลขดับบนทุกหลัก มาดูต่อที่เลขดับหลัก10หลักหน่วยบนของแอดญ้ออินเตอร์งวดที่ผ่านมาให้4ดับ10หน่วยบนผ่านวันนี้ ให้ตัวเลข1เป็นตัวเลขดับหลัก10หลักหน่วยบน มาดูที่แนวทางชุดตัวเลขดับล่างของใบหนาด งวดที่ผ่านมาให้1ดับล่างก็ผ่านครับงวดนี้ดับล่างแอดใบหนาดให้2นะครับไม่มาหลัก10หลักหน่วยล่าง มาดูต่อกับแนวทางของใบหนาดครับเลขดับบนงวดที่ผ่านมาให้1ดับก็ผ่านนะครับงวดนี้ดับบนทุกหลัก ใบหนาดให้1ให้ตัวเลข8นะครับขอไปให้ตัวเลข8ดับบนทุกหลัก มาดูแนวทางเลขดับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนของแอด Sooyu กันบ้างครับ1ตุลาคมนี้ให้ดับ110หน่วยบนคือตัวเลข6มาต่อด้วยเลขดับเฉพาะหลักหน่วยบนของโซยุนะครับให้0กับ2ดับหลักหน่วยบน มาตามต่อกันที่ชุดรับกิน2ตัวบนของแอดโชยุนะครับ มี 80 81 82 83 84 85 86 87 88 และก็ 89 นะครับรูด 8 เลยนะครับ 8 หลัก 10 แอดโชยุให้เป็นชุด รับกินนะครับไม่น่าจะมา2ตัวบน มาดูที่ชุดตัวเลข ดับหลักร้อยนะครับของแอดโชยุนะครับ ไม่น่าจะมานะครับคือ4กับ9แล้วก็มาดูเลข ไม่น่ามี นะครับในหลัก10หลักหน่วยบนของแอดโชยุ นะครับมี4 6และก็8นะครับไม่น่ามีให้เห็นในหลัก10หลักหน่วยบน มาปิดท้ายคลิปนี้กันกับเลขดับแต้ม เฉพาะหลัก10หลักหน่วยบนนะครับแต้มรวม10หน่วยบน แอดโชยุให้ดับแต้มรวม10หน่วยบนมี4 6และก็3นะครับเป็นตัวเลขดับ แต้มรวมหลัก10หลักหน่วยบน ก็เนี่ยนะครับเป็นผลงานเลขดับของแต่ละเจ้านำมาฝาก FC แฟนช่องเพื่อนำไปพิจารณาดูนะครับ ก็ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับกดติดตามไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับกด กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ